รายงานประจำเดือนธันวาคม 2023 อาจารย์ สมคิด ทะชีนาม ห้องเรียน CCI สอนครบ 8 วิชา จบ 7 คน บางคนจะเรียนต่อประมาณ 5 คน เริ่มต่อปีหน้า งานคริสต์มาส วันที่ 10 ธันวาคม คริสต์มาส ประกาศที่ป่ายางงาม โดยคณะครูและนักศึกษา CCI มีผู้รับเชื่อประมาณ 8 คน วันที่ 14 ธันวาคมคริสต์มาส ประกาศที่บ้านร่มเกล้าอาข่า จังหวัดตาก และได้ประชาสัมพันธ์ การสร้างสาวกให้กับศิษยาภิบาล ยุทธภัณฑ์ เขาสนใจการสอนพระคัมภีร์ วันที่ 17 ธันวาคมคริสต์มาส ประกาศที่บ้านหัวเวียง อำเภอเสนา จังหวัดอยุธยา มีผู้รับเชื่อ 4 คน อาจารย์พิชยาเป็นนักศึกษาและผู้ช่วยครูสอน ผู้หญิงตรงกลางรูปกลาง เริ่มสอน CCI วิชาที่ 6 แบบไม่ทางการ อธิษฐานเผื่อ การอบรมห้องเรียนใหม่ พี่น้องลาหูเชียงแสน อาจารย์สุวิทย์ การอบรมห้องเรียนใหม่ คริสตจักรอาข่าร่มเกล้าจังหวัดตาก อาจารย์ยุทธพันธ์ การเปิดห้องเรียนใหม่ที่สถานประกาศบ้าน หัวเวียง อำเภอเสนาจังหวัดอยุธยา อาจารย์พิชยา การเปิดห้องเรียนใหม่ที่คริสตจักรอาข่าห้วยน้ำมาอำเภอแม่สวย อาจารย์พิมพา การซ่อมรถไปชนที่บ้านอาดูวันที่ 1 ธันวาคม อาจารย์สุนันท์รถรอซ่อมอยู่ครับ